หมูอีกแล้วครับหมูอีกแล้ว อืมสวัสดีครับกินหมูกระทะครับเอาอีกแล้วหมูกระทะ
ต้มแซ่บ ตับตับล้วน
อืม
ได้บ่ป่าดิได้เต็มท้ายรถอันยะว่าซั่น
อืม
เก็บไว้แล้วบ่ของในรถ
กินไปแล้ว
แม่หนึ่ง
ถามโทรถามมันก็ได้อยู่บ่ได้อยู่ได้
แม่หนึ่ง
อืม
ได้ได้หลายอยู่บ่ได้ประมาณสองโลสามโลหรอมันว่า
สุดหน่อยน่ะ
มันจะผัวกูผัวบ่
อัน
หมู
ตกปลายังโทรไปเห็นนั่นสื่อเบียร์เซ้ย
อืม หมูกระทะหมูกระทะ เอาร้านค้าเขามาขายไหมเขารถไอ้นั่นเขาจะเอาลงมาขายขี่มาขายเขาเด้ส้มตำไก่ย่างมีเบิด
มีเบิร์ดเลยมีเบิร์ดหลายเนาะ
เออคือว่า คือว่าคือว่าบ่ต้องย่านตะอดตัวถือเงินไปหลายๆเพราะว่า
มีเบิร์ดเหรอ
อืม
ก็บอกว่าของหอยพอน
งุ้มจังนี้ เขาบ่ได้ไปงุ้มหอยเขาไปตกปลางุ้มหอยกับงุ้มหอยน่ะเนาะ
ยืดใส่
อย่ามารวมกันไหม
อ้างบางผ้าบ่
อืม
เอาไอ้ปูได้สิ
กูมันไปซื้อเหล้า เห็นบ่มันสูนอยู่บ่
ล้างแม่
ผู้หนึ่งหิวข้าว
ใจความหิวข้าวไปกิน
เย็นจานนั้นออกเอาสารไปทั้งคนมัน
จะยกสามมาพี่บ่
เคลีย เคลียเคลียแกนั่นขึ้น เย็นออก
มานั่งนะครับย่านได้กินไรหรือมานั่ง
เย็นแล้วพี่
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง
นาโน
ยกกับมึงว่าพี่
นาโนมากินวุ้นเส้น
แม่บอกว่าแซ่บ
เออคือได้ย่างไว้ด้วย แบบนี้เนาะ
คนกินอะไรอย่างเลยคน
แซ่บว่าน้ำจิ้มมันน่ะ
แซ่บเลยบ่เผ็ด
ครอบครัวหมูกระทะครับ
แม่เตียนแห่งวานแม่แม่ผัวพากินแตหมูกระทะทุกวันไปใจ
ผู้ใด
เอาคนลงมือใดยังไม่เต็มหมดเลยค่ะ
อยู่ดีกินแซ่บเนาะ อยู่ดีไม่แห้งกินทั้งกระแซ่บ
กินโลด
ขนมสั่งมาเนี่ย
อันนั้น
เออจะทำทาซองกินรวดทำทาซอง
สังขยา
บ่ขนมสั่งบ่เป็น
สังขยาไทย
โอ้โหเป็นโลของอ้วนเดือนหน้า เดือนหน้านะพวกเรา
อืม
เย็นแล้วถอยหน่อยไม่อีกนะ
ไก่จะคัดเหรอคุณน้องส่งมันจะใส่อัน
พาสลง คอกระตันนั่นมา
ถ้าเป็นหมูเนี่ยเขาเอาไปขายเราวันนี้
เขาบอกบาป
นาโน
นะครับ
นาโนมากินวุ้นเส้น
เช้านี่เดี๋ยวลุงครับไปดู
ฟดเบ็บๆเลยครับผมนะเบิ้งเลยฟดเบ็บๆเลย หอมผมนะเบิ้งเบิ้งกินเบิ้งกิน
เอาอายุอายุอยากกินเนี่ยล่ะก็เลยแกให้อายุ
ฟดเบ็บๆเลย
อยากกระยางมันเป็นกันเลย
อืม ฟดเบ็บๆเลยครับ หมูกระทะอีกแล้ว อย่าลืมครับเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับเป็นกำลังใจกันครับเดี๋ยวนี้ทะยานขึ้น ร้อยร้อยสี่ sub แล้วครับดันขึ้นไปครับดันขึ้นไปช่วยกันครับ
พี่เฟิร์สไปไหน
ขอบคุณหลายๆครับทั้งคนเข้ามาทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่นะครับที่เข้ามากด sub กดยังไห้นะครับขอบคุณหลายๆครับ
กด subscribe
คุณ ผู้เล่นนะ เรียกเพื่อนดิ
พิชาถือนี่ไปเลย เห็นยัง สวัสดีนะครับสวัสดีครับ